ใครมีสายหัวชาร์จแบบนี้มั่งหรือว่าหัวชาร์จที่เล็กกว่านี้นะครับคือ แล้วพ่อแม่หรือว่าคนรอบข้างชอบบ่นว่าทำไมมันชาร์จช้าจังเลยนะครับเราคงมีความรู้ใหม่ว่าชาร์จพวกนี้คือมัน5โวลต์เท่านั้นหรือว่าเล็กกว่านี้ที่จะแถมมาจาก iPhone มัน5โวลต์ซึ่งมันช้ามากๆนะครับถือว่าแล้วก็รุ่นใหม่ๆเนี่ยโอ้โหความเร็วเนี่ย20โวลต์ก็แล้วนะครับหรือบางคน6 10ก็เคยเห็นมาแล้วพี่หมีก็เคยใช้มาแล้ววันนี้ก็จะมาแนะนำตัวนี้ครับตัวนี้เป็นของ hoco นะครับคือถือว่าตัวนี้มันดียังไงเดี๋ยวดูคลิปนี้เลยครับพี่หมีก็ไปทดสอบแล้วก็รีวิวมาแล้ว1เดือนดูเต็มนะครับทดลองใช้มาแล้ว1เดือนเต็มๆหรือว่าโอ้โหเนี่ยมันดีก็คือข้อ1เลยครับมันมี2หัวนะครับก็คือหัวที่เป็น USB ธรรมดาแล้วก็เป็นหัว Type C นั่นเองเลยแต่ข้างหน้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับในแพ็กเกจเนี่ยเราสามารถเป็น iPhone ก็ได้หรือว่าเป็น Type C หรือว่าเป็น Android อื่นก็ได้ Type C Type C ก็ได้นะถือว่ามีครบทุกชุดเลยเดี๋ยวพี่หมีทิ้งลิงก์มาทุกคนเนี่ยยี่ห้อนี้นะดีมากแล้วก็ช่างหลายคนก็บอกว่ายี่ห้อนี้ดีนะครับเราสามารถเสียบตรงนี้มันจะชาร์จไวมากทุกคนเอาดิครึ่งชั่วโมงนี่มีถึง 70% แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือ เสียบตรงนี้ธรรมดาปกติ USB ธรรมดาได้แล้วที่มันเซอร์ไพรส์กว่านั้นที่พี่หมีเลือกอันนี้เพราะว่าผมอาจจะไม่มองข้ามไปพี่หมีก็คือเลือกว่ามันมีโชว์ไฟแบบโวลต์ว่าขึ้น10โวลต์ว่าไฟเอาง่ายๆคือไฟมันติดใช้ได้หรือไม่ใช้ได้นะบางทีหัวธรรมดาเงี้ยเราไม่รู้เลยว่ามันเสียหัวนี้เสียหรือสายเสียแต่ตัวเนี้ยคือถ้าหัวนี้ติดอ่ะอย่างน้อยอ่ะผมไม่เสียแน่แต่ถ้าสายไม่ติดหรือว่าชาร์จไม่เข้าในสายไม่ต้องเสียเราแค่เปลี่ยนสายนะมันดีอย่างนี้นะครับถือว่า โหดีมากก็ใช้มา1เดือนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอาจจะรวมๆนิดนึงครับแต่ว่าคือใช้โอเคเลยครับเพราะเราลองใช้2สายนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะถือว่า อาจจะร้อนนิดนึงครับแต่ชาร์จนานนะครับแต่ข้อเสียก็คือแค่มัน อาจต้องแงกแล้วก็ร้อนนิดนึงแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถ้าเราชาร์จคนเดียวหรือว่าเราไม่ได้ให้เพื่อนชาร์จเนี่ยดูดีมากๆนะครับชาร์จไวแล้วก็ชาร์จดีด้วยนะครับโอเคก็ใครก็ คิดว่าทำไมซื้อให้พ่อแม่หรือว่าซื้อให้คนรอบข้างก็ดีนะเพราะตัวนี้มันช้านะครับ โอเคแหละมันอาจจะแถมมาแต่มันช้าแล้วรุ่นใหม่ๆมันเร็วมากเลยครับ Apple เขาก็ไม่บอกว่าอันเนี้ยมันช้านะอย่าใช้นะเขาก็ไม่บอกเขาจะขายอย่างเดียวเขาจะขายรุ่นเก่าเขาจะขายอยู่นั่นแหละแต่เนี้ยเราไม่ได้นำที่ของดีๆแล้วครับเดี๋ยวพี่ทิ้งเนี่ยคือเนี่ยเราก็สามารถเอาซื้ออะไรมาตกแต่งนี้ก็ได้ถือว่าโอเคเลยป้องกันเราใส่อีกลำนึงก็ถือว่าแข็งแรงนะหัวก็ไม่ได้งงแงกอะไรก็คุณภาพไม่ต่างเลยแล้วก็ตัวเนี้ย Type C มันทำให้เราเร็วเนี่ย Type C แต่มัน Lightning เนี่ยสายเอาแค่ Type C แล้วหัวมันไอโฟนเนี่ยสั่งเลยครับสองคนที่ Type C Type C ก็มีนะครับมีทุกหัวง่ายๆไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ก็คือกดไปเลือกเอาเลยนะเขาจะบอกรายละเอียดก็คือดีมากๆนะตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็คือ11 ปีครบรอบ10 ปี Lazada นะครับมีโค้ดส่วนลดมีอะไรเยอะแยะมากมายครับสนใจก็คือไปลิงก์ข้างล่างเลยไม่ต้องไปหาที่ไหนครับเสียเวลาครับบางทีเรานั่งเล่น TikTok ทั้งวันแล้วนะอาจจะซื้ออะไรอยากไปรู้ครับอันนี้คือลิงก์เราเก็บโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดไปด้วยนะครับแล้วก็เก็บโค้ดซื้อแล้วครับไปกันเลยนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับผมโอเควันนี้แล้ววันนี้แล้ววันนี้แล้ว เก็บเลยครับนี่ก็คือว่ามาแนะนำดีๆอาจชีวิตอาจจะดีขึ้นนะเราไม่ต้องรอแบบเป็นทั้งวันอยู่2-3 ชั่วโมงนะครับบางคนบ่นไม่ช้าๆแต่มึงไม่มีใครบอกหรือก็ไม่มีใครสอนไม่มีใครแนะนำเนี่ยเดี๋ยวนี้พี่หมีมาแนะนำก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับว่าคนมึงถึงไม่รู้นะว่าหัวไงก็คือทีนี้ไม่ต้องหายี่ห้ออื่นนะยี่ห้อนี้ก็ได้นะครับยี่ห้ออื่นอาจจะดีอาจราคาสูงขึ้นแต่นี่คือกลางๆแล้วก็ดีนะครับพี่หมีทดสอบมา1 เดือนเต็มๆแล้วครับโอเควันนี้พี่หมีขอลาก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย